ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน ป๊าด พี่น้องเอ้ย เข้าอ่อนลงกับที่ เหลียวเห็นกองไฟ เข้าหยุดเลยพี่น้องเอ้ย กองเฟืองเฮ็ดไว้ให้งัวให้ควาย ไฟไหม้พี่น้อง ไฟไหม้กองเฟือง มาเหลียวเห็นแล้วกะเข้าอ่อนเลยพี่น้อง กองเฟืองหากะเฮ็ดแล้ว เฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังหากะแล้ว ไฟไหม้พี่น้อง ตอนนี้กะมาเฝ้ากองไฟพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด มันไหม้ไปแล้วกะต้องเฝ้า เฝ้า เพราะว่าย้านมันไหม้ลามไปใส่ของคนอื่นนะพี่น้อง เฝ้าจนไฟมอดไฟดับแล้วจั่งสิเข้าบ้านมื้อนี้เนาะ นะ ไปรับเบิ่งรับชมนำกันพี่น้องว่าสาเหตุมันเกิดจากหยัง กะเดี๋ยวสิไปติดตาม ไปวิเคราะห์ดูว่าสาเหตุของไฟเกิดมันเกิดมาจากไส ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไหม้เรียบร้อยพี่น้อง กองเฟืองที่บ่าวต๊ะเฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังไว้ ไหม้เกลี้ยงตับเลยพี่น้องเอ้ย ดีนะบ่ปิวใส่เถียงนาพร้อมนี่ เถียงนาอยู่นี่ ก็คือพ่อเฒ่าหั้นอยู่นานี่ ก็บ่กล้าถามเพิ่นหลาย ย้านเพิ่นเครียด บ่ฮู้ว่าสาเหตุเกิดจากหยัง แล้วจั่งถามหลังไมค์เด้อพี่น้องเด้อ หน้าไมค์บ่ถาม ย้านเพิ่นน้อยใจ อันสาเหตุเกิดไฟไหม้ก็คือพ่อเฒ่าเพิ่นจูดกอง จูดกองหญ้าพี่น้องเอ้ย สอบถามแล้วมื้อกี้นี่ สาเหตุก็คือจูดกองหญ้า เพิ่นบ่คิดว่า บ่คิดคาดฝันว่ามันสิไหม้ไวปานนั้น เพิ่นว่า เพิ่นก็จูด เพิ่นว่าเพิ่นแหวกดีแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นแหวกดีแล้ว เพิ่นจูด บัดทีนี้พอจูดปุ๊บ บัดนี้ลมมันแฮงพี่น้อง ไฟมันติด พอไฟติดปุ๊บนี่ลมมันปิวดอกไฟใส่ ปิวดอกไฟใส่ปุ๊บ แบบขึ้นกับที่เลยเพิ่นว่า เฮ็ดหยังบ่ทันเพิ่นว่า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นจูดกองขี้เหงื่อเนาะ ไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวก็บ่ไกลพี่น้อง เพิ่นจูดแบบว่าเพิ่นก็บ่คาดคิดนะ คิดเท่าบ่ถึงการว่าไอ้ไฟมันสิเกิดไวปานนั้นเนาะ ก็บ่มีไผคิดดอกพี่น้อง สาเหตุมันเกิด มันก็ต้องเกิดพี่น้อง จั่งใดก็มันไหม้กองเฟืองก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย มันไหม้แต่กองเฟืองก็บ่เป็นหยัง เฟืองนี่เฮากะ ปีนี้เฮากะ สำหรับของเฮากะหมดสิทธิ์ที่จะได้ให้งัวให้ควายกินในยามฤดูฝนฤดูแล้ง กะส่วนบ่าวต๊ะกะจะบ่ยอมแบบว่า เพราะว่างัวควายมันสิบ่มีอันกินน่ะนะ ส่วนบ่าวต๊ะกะสิบ่ยอม กะสิไปหาแก่เอาตามท่งไฮ่ท่งนามากองไว้หม่องเก่านี่แหละพี่น้อง เพื่อให้งัวให้ควายได้กินกุ้มปี ไปะ สิพาไปเบิ่งอันจุดเกิดเหตุกันพี่น้อง ชนวนของการเกิดเหตุกะอยู่นี่พี่น้อง อยู่หม่องนี้เลย อยู่หม่องนั่นเพิ่นจูดกองหญ้า เพิ่นถางหญ้ามา เพิ่นกองหญ้าไว้หั่น บัดนี้กองเฟืองบัดอยู่นี้ กองเฟืองบัดอยู่นี้ เพิ่นจูดแล้วลมมันปลิวใส่ เห็นบ่พ่อ ตอนนี้มีดอีโต้ก็หาย คิด <laughs> ฮะ แล้วก็เห็น
ไปตีขึ้นนี่เลย ไปปะขึ้นซับเอาไม้นี่ มาซะเลยมีแผล
ตกใจบ่มันไหม้แรกๆ ตกใจเลยเนาะ
ฮะ
ตกใจบ่มันขึ้นแรกๆ นะ
โอ้
ไฟมัน ฟังเอา <laughs> ดีแล้วบ่ ดีบ่มันบ่ลาบเจ้าของ
ลาบเจ้าก็เลยว่า ลาบแล้วก็ถอยออก อย่าตี ปะเลย
ตอนนี้มีดอีโต้ก็หาให้พี่น้อง หามีดอยู่ ตอนไฟไหม้เจ้าแล่นไปทางใดเนี่ย
ไม่ได้แล่นเท่าไหร่ ไฟไหม้นี่ก็ตีน้อยแท้แล้วก็เที่ยวอยู่ตรงนี้แหละ หาปลาน่ะ ปลาจะมือไฟตีขึ้น
หั่น งัวก็มาล่ะ เบิ่งเด้อ ยับเด้อ ไฟสิไหม้มึงเด้อ ออกไป บ่ได้ย้านไฟใดเพิ่นนี่ โอ้ ห่าน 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 ไปแม่ เดี๋ยวตอนนี้หามีดอีโต้ก่อนพี่น้อง เพราะว่ามีดอีโต้หาย บ่ฮู้หม่องอยู่ มีดเล่มใหญ่ซ้ำ ถ้าเกิดไฟไหม้แล้วมื้ออื่นนี่ ถ้าไฟมันยอบกะบ่าวต๊ะกะสิได้ฉีดน้ำใส่พื้นตัวนี้ ฉีดน้ำ บัดทีนี้กะน่าจะเฮ็ดห้างให้มันขึ้นสูงกว่าเก่า แล้วกะบ่าวต๊ะกะจะหาแก่เฟืองมาใส่อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย กะสิบ่ยอมให้งัวให้ควายอดดอกปีนี้ หาคือเก่าแหละพี่น้อง ถึงมันจะไหม้ไป เฮากะหามาใส่ไว้ให้คือเก่า กันสั่นงัวน้อยบ่มีแนวกินเลยพุ้น โอ้ สิโศกสองสั้นบ่พี่น้อง โศกแกมซวยบ่พี่น้อง มื้อนี้คือสิโศกแกมซวยพี่น้องเอ้ย ควายก็สิออกลูกพี่น้อง ควายออกลูก ควายตัวนี้ก็จอบได้หลายมื้อแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เฝ้าได้หลายมื้อแล้ว คล้องคอยได้หลายมื้อแล้วก็บ่เห็นออก มื้อนี้พัด พอไฟไหม้เฟืองพัด ควายพัดสิออกลูกแล้วบัดนี้ ซวยแล้วก็มีโศกต่อพี่น้องเอ้ย ได้เฝ้าควายอีกมื้อนี้พี่น้อง ເຝົ້າຄວາຍອອກລູກພີ່ນ້ອງ. ໄປ ຂຶ້ນເທິງໄປ ໄປ. ຕອນນີ້ກໍພໍ່ເຖົ້າກໍຈູງຂຶ້ນໄປເທິງ ເພາະວ່າຖ້າເກີດມັນອອກລູກແລ້ວກໍນ້ອງຄວາຍມັນຊິບໍ່ຖືກດິນນະພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນບ່າວຕະຊິໄດ້ເຝົ້າເກັບນ້ອງຄວາຍກ່ອນ ແລ້ວກໍຖ້າລຸ້ນວ່າຄວາຍທີ່ອອກມາມື້ນີ້ມັນຊິເປັນໂຕຜູ້ຫຼືໂຕແມ່. ເອົາເບັງ ເບັງ.
ໜັງຢູ່ພຸ້ນ ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ນີ້ນະ ເອົາໜັງຢູ່ແຕ່ພີ້ ໜັງຢູ່ຫ່າງ ເອີ້ນຫວານຢູ່ຫ່າງ.
ອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄອງຄອຍມາເປັນອາທິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັ້ງແຕ່ບໍ່ເປັນອາທິດແລ້ວເນາະ ເຄິ່ງເດືອນແລ້ວເນາະ ຄອຍນະ ຄອຍຕັ້ງແຕ່ບ່າວຕະມາແຕ່ອັນກຸງເທບປະເທດໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງຮູ້ຈັກແລ້ວບໍ່ຊ່ຳນີ້ ເພາະວ່າໂຕຜູ້ຫຼືໂຕເມຍ ໂຕຜູ້ຫຼືໂຕແມ່?
ຮູ້ຈັກແລ້ວ ມັນຍັງເພຢູ່ ເຮົາເຄີຍເພກັບແມ່ມັນ. ແມ່ມັນຍັງຊິເລ່ ແມ່ມັນຊິນັ້ນ.
ດຽວມາລຸ້ນກັນພີ່ນ້ອງ ມາຖ້າເບິ່ງນຳກັນວ່າມື້ນີ້ໂຊກຂອງເຮົາຈະອອກມາເປັນໂຕຜູ້ຫຼືໂຕເມຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກະໂຊກແກມຊ່ວຍແດ່ນິດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຟໄໝ້ກອງເຟືອງ ແລ້ວກະຄວາຍກໍອອກລູກ ກະຄວາຍອອກລູກກະເປັນການເຮັງ ຄວາຍອອກລູກກະເປັນການເຮັງ ແລ້ວກະການໂຊກ ນຳໂຊກມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ໂຊກ ມື້ນີ້ຫວຍລາວອອກພີ່ນ້ອງ ເລກລາວກໍອອກພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເລກລາວອອກ ກະມື້ນີ້ມື້ວັນສຸກ ວັນທີເທົ່າໃດວະ? ວັນສຸກ ວັນສຸກ ວັນທີ 22 ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ງົວອອກລູກກໍຢູ່ເວລາປະມານ 5 ໂມງ 30 ນາທີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່ວງທີ່ມັນຈະອອກແລກໆ 5 ໂມງ 30 ນາທີ ກໍ 5 ໂມງເຄິ່ງພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າຄອດການຕົກດິນກໍຄື 5 ໂມງ 30 ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຜູ້ໃດຈະຊື້ເລກນຳໂຊກສຳລັບມື້ນີ້ກໍຄື 530 ຫຼືວ່າຖ້າຊື້ເປັນຕົວສັດເລກຄວາຍກໍຄື 09 49 89 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າ 09 ຈະເປັນຄວາຍນ້ອຍພີ່ນ້ອງ, ຖ້າ 49 ຈະເປັນຄວາຍກາງ, ຖ້າ 89 ຈະເປັນຄວາຍໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ແມ່ຂອງມັນກໍກຳລັງເລຍກິນນ້ຳທີ່ວ່ານັ້ນ. ຕອນນີ້ພໍ່ເຖົ້າກຳລັງກວດເບິ່ງວ່າເປັນໂຕແມ່.
ຄວາຍເຖິກ ຄວາຍເຖິກ
ຄວາຍເຖິກພີ່ນ້ອງ ໂຕເຖິກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕເຖິກ ໂຕເຖິກນີ້ກະບັກລາຄາໂລດໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນເວົ້າໃສ່ຄວາຍເຖິກນີ້. ແຕ່ສ່ວນມາກກະອອກລູກກະສ່ວນມາກກະສ່ວນຢາກໄດ້ເປັນໂຕແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພື່ອວ່າມັນຈະແຜ່ພັນໄດ້. ຖ້າອອກມາເປັນໂຕເຖິກກະອີກແບບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີມູນລາຄາອີກແບບໜຶ່ງ. ໂອ້ ສົມບູນຂະໜາດເນາະພໍ່ເນາະ ໂຕໃຫຍ່ແຮງເນາະ.
ໂອ້
ໃຫຍ່ແຮງ ຕົກອອກມາໃຫຍ່ເລີຍ ຄຣວະ ຂຶ້ນແລ້ວ ແມ່ມັນບໍ່ທັນໄດ້ເລຍຊ້ຳບັດນີ້.
ມາເລຍທອດ
ມາເລຍລູກເລັວໆ. ບັດທີນີ້ຕອນຕໍ່ໄປເຮົາກໍລໍຖ້າລົກເນາະ ລໍຖ້ານ້ອງ ຕາມພາສາບ້ານເຮົາກໍຄືວ່ານ້ອງຄວາຍພີ່ນ້ອງ. ຖ້າອອກລູກແລ້ວຈັ່ງຊີ້ກໍຊິລໍອີກປະມານສັກ 8 โมงแลง 9 โมงแลงก็คือ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม เดี๋ยวเฮามาถ้าเบิ่งพร้อมกันว่ามันสิออกในเวลาจักโมง ตอนนี้ก็ 5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง บ่ทันฮอด 6 โมง หาลางเทื่อก็อาจจะบ่ฮอด 2 ทุ่ม ทุ่ม 1 ทุ่มครึ่งก็อาจจะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็รอถ้ารับน้องควายเนาะ ส่วนไฟไหม้กองเฟืองก็ตอนนี้ก็ไฟก็บ่ทันได้โยบเทื่อพี่น้องเอ้ย ยังไหม้อยู่เต็กหน้าไปเรื่อย เพราะว่าเฟืองกองบ่แม่นน้อยๆ พี่น้องเอ้ย กองบ่แม่นน้อยๆ กองเฟือง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง อีกหม่องหนึ่ง เกือบบ่ได้ เกือบได้กินงัวเผาพี่น้องเอ้ย นี่ พ่อเฒ่าเพิ่นเอางัวมาผูกไว้อยู่นี่ นี่ อยู่ใต้นี่ พ่อเฒ่าเอางัวมาผูกอยู่ใต้กองเฟืองนี่โลดนี่ กองไฟนี่โลดนี่ อันนี้ไฟนี่ เพิ่นผูกงัวไว้นี้ นี่ งัวสองแม่ลูกหั้นอยู่หม่องนี้ เมื่อกี้นี่ อยู่หม่องไม้ขาวๆ นี่เลย งัวสองแม่ลูกอยู่นี่ บัดทีนี้พอไฟไหม้ปุ๊บ เพิ่นจูดไฟอยู่หม่องนั้น ไฟมันแล่นขึ้น ไฟแล่นขึ้นปุ๊บ เพิ่นก็เฮ็ดหยังบ่ถืกพี่น้องเอ้ย แล่นใส่งัวเลย แล่นใส่งัว บัดนี้มีดอีโต้คามือ บ่ฮู้ว่ามีดอีโต้ไปถิ่มไสบัดทีนี้ บัดทีนี้พ่อตาก็เลยสันนิษฐานจากสาเหตุเกิดจากของพ่อเฒ่าอะนะ ว่าระหว่างช่วงที่คนกำลังตกใจอะ พ่อเฒ่าเพิ่นสิถิ่มมีดไว้ไส ส่วนบ่าวต๊ะสงสัยแค่กองเฟืองกองนั้น แล้วก็มากองนี้ แล้วก็มาหม่องนั้น บัดทีนี้ก็เป็นตามคาดฝันของบ่าวต๊ะ เป็นตามความสงสัยของบ่าวต๊ะ บ่าวต๊ะสงสัยนี่อยู่บริเวณนี้ เพราะว่าเพิ่นอยากมาดับไฟอยู่หม่องนี้ แล้วก็สิมาเอาหลักงัวอยู่หั่น บ่าวต๊ะก็เลยเอาไม้ นี่ ไม้ตัวนี้แหละ เคลียร์ เคลียร์อยู่นี่ เคลียร์ไปเคลียร์มา เห็นจนได้พี่น้อง มีดอีโต้ ก็เห็นกะสภาพออกมากะบ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ สภาพมีดอีโต้ โอ้ย ไฟยังบ่ทันดับอยู่ นี่ สภาพมีดอีโต้ ไหม้เบิด ด้ำบ่เหลือพี่น้อง นี่ มีดเหล็ก อี คมขนาดมีดตัวนี้ มีดอีโต้ตัวนี้ ข้อยมาจับครั้งแรกข้อยยังว่า โอ้ มีดนี่คักอีหลี ลับเข้าไปนี่ฟันไม้นี่ตาไม้บ่ย้านเลย แต่ตอนนี้เรียบร้อย จบเกมไปแล้วพี่น้องเอ้ย มีดอีโต้ จบเกม เป็นตำนานไปแล้ว ຕອນນີ້ເວລາກະ 6 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສ່ວນໄຟກະຍຸບລົງໄປເລື້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຟກະດັບມອດຕ່ຳລົງໄປເລື້ອຍ ເພາະວ່າກອງເຟືອງມັນຈະໄໝ້ຕົງກາງເຟືອງ ແລ້ວມັນກະຍຸບລົງ ຍຸບລົງ ແລ້ວມັນກະຕ່ຳລົງໄປເລື້ອຍພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ສອງຊັ້ນມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນວ່າໂຊກສອງຊັ້ນກະບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົາເອີ້ນວ່າໂຊກແກມຊວຍພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນໂຊກສອງຊັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໂຊກແກມຊວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອີກຝັ່ງໜຶ່ງກະເກີດອັກຄີໄຟໄໝ້ ອີກຝັ່ງໜຶ່ງກະຄວາຍອອກລູກ. ມື້ນີ້ຄລິບນີ້ເປັນຄລິບລວມມິດໄປເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ X2 ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ X2. ຜ່ານໄປເຄິ່ງຊົ່ວໂມງ ຄວາຍນ້ອຍກະກຳລັງລຸກຕະກຽກຕະກາຍເພື່ອຈະໄປດູດນົມແມ່. ເຄິ່ງຊົ່ວໂມງຜ່ານໄປພີ່ນ້ອງ. ພໍ່ເຖົ້າອອກມາອີກຄືເກົ່າ. ພໍ່ເຖົ້າຫຼືພັນລະເມຍບໍ່ຈັກ ຖ້າເບິ່ງ. ເມຍອອກມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສ່ວນຫຼາຍເຂົາຢາກໄດ້ຄວາຍເຖິກບໍ່? ຄວາຍເຖິກບໍ່ເຂົາຢາກໄດ້?
ເຂົາຢາກໄດ້ຄວາຍເຖິກກັນລະ.
ມັນເປັນລາຄາເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເຝົ້າ ເຝົ້າຕໍ່ໄປກໍຄືຖ້ານ້ອງຄວາຍພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າລົກຄວາຍນັ້ນລະ.
ຕົວໃຫຍ່ຢູ່ເນາະ.
ໃຫຍ່ໄດ໋ ຕອນມັນອອກແລກໆ ໃຫຍ່ອຶ້ງຄຶງເນາະ.
ແມ່ນເລກເກັ່ງເດ້ ໜາວຊ້ຳ ໂອ້ຍ ໄດ້ຍາມໜາວ.
ຍາມນີ້ແຫຼະຄວາຍອອກລູກ.
ແຕ່ກໍມີໜາວຊ້ຳຍາມນັ້ນ ມີຍາມຊ້ຳເດືອນ 2 ເດືອນ 2 ໜາວກວ່ານີ້.
ເອົາຫຍັງມາກິນ?
ເອົາລາບໝູປ່າ.
ໂອ້ ໄດ້ລາບໝູປ່າອີກ. ເມຍມາສົ່ງເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຝົ້າໄຟແດ່ ເຝົ້າຄວາຍແດ່ມື້ນີ້.
ໄຟກໍໄໝ້ຫ້າງເຟິງ. ໂອ້ຍ ໂຊກດີແລ້ວກໍໂຊກ
ໂຊກແກມຊ່ວຍນະມື້ນີ້ນະ.
ໂຊກຮ້າຍແລ້ວກໍໂຊກດີ.
ຊິຊື້ເລກຄວາຍຢູ່ ຄວາຍອອກລູກ.
ຊື້ເລີຍ ຊື້ທັນຈັກໂມງນະ?
ຫາກະ 6 ໂມງ.
ໃຫ້ຂ້າໄປຊື້ນະ ເມະມາ ນັ່ງໄດ້.
ຢ່າພະ ຊິກິນແລ້ວບໍ່ນີ້?
ກິນຕົວະ ຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວ.
ໄປກິນຢູ່ຖຽງກະຕ໊ອບນ້ອຍໄປຫຍັງ ຢ້ານບໍ່ເຫັນມັນເນາະ.
ບໍ່ທັນໄດ້ ມີເມະເວົ້າ. ເລາະບາດດຽວໂລດ ເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ເອົາມາ. ໂອ້ຍ ແຂນເຂົ້າໂລດ ນ້ຳບໍ່ໄດ້ເອົາມາ.
ກິນເຂົ້າລາບໝູພີ່ນ້ອງ ລາບໝູປ່າ.
ນ້ອງຕົວເອງນັ້ນ.
ອາຫານກໍລາບໝູປ່າອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາຫານກໍ
ປີ້ງ
ລາບໝູປ່າ
ລືມມາຊື້ໃຫ້ໂກະເອົາ
ລາບໝູປ່າພີ່ນ້ອງເອົາມາໃຫ້ ເຂົາຂຶ້ນພູ.
ເຂົາຂຶ້ນປ່າ ເຂົາໄດ້ອາຫານລົງມາຝາກ. ວິດວັນສິນກ່ອນ ບ່າວຕະວ່າຊິໄດ້ໄປຈັກມື້ໜຶ່ງກ່ອນ ແຕ່ກະມື້ອື່ນນີ້ກະ ມື້ອື່ນກັບມື້ຮືນີ້ກະອາດຈະແກ່ເຟືອງເຂົ້າຫ້າງ ທົດແທນໂຕທີ່ໄຟໄໝ້ໄປພີ່ນ້ອງ.
ເພາະມັນຄືຍັງໃຫຍ່ຢູ່.
ເດີ ຫຼົກມັນບໍ່ທັນອອກ.
ກິນນົມແລ້ວບໍ່?
ກິນແລ້ວ ກຳລັງດູດ ຫາລາຍດູດ. ຢ່າໄປສ່ອງໄຟໃສ່ ດຽວມັນບໍ່ອອກ. 4 ຊົ່ວໂມງຜ່ານໄປ ນ້ອງຄວາຍກໍຍັງບໍ່ອອກຢູ່. <laughs> ຕອນນີ້ນັ່ງຖ້າ 4 ຊົ່ວໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນ ອອກ ຫຼຸດ ບາດນີ້ຫຼຸດແທ້ໆ ບາດນີ້.
ອອກແລ້ວບໍ່?
ອອກແລ້ວ.
ໝົດລະ.
ກຳລັງຊິຫຼຸດ ຫຼຸດ ຫຼຸດ. ໄປ ຈູງໄປແລ້ວ. ອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັນເຫດການພໍດີ.
ເອົາໄວ້ແມ່ ດຽວໄປຫາລູກມາແລ້ວ.
ເອົາອອກແລ້ວ ໄປບ່ອນອື່ນ.
ແມ່ ເອົາໄປເດີແມ່ ໄປຫາລູກມັນ.
ໄປຊອມ ມີແຕ່ຫຍ້າ.
ອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ແລ້ວບາດນີ້ ຈົບເກມເປັນອັນຮຽບຮ້ອຍ.
ບໍ່ ອັນນີ້ເອັດເລີຕັດ ເອົາ ຖິ້ມບໍ່ນະ.
ເອົາໄປເລີຍຕັດ ໄປເອົາມີດກ່ອນ.
ມີດຢູ່ເຊີ
ຢູ່ຕູ້ມັນນະ.
ປາຜາແມ່ນລະຖົງນັ້ນນະ.
ຢູ່ຖົງນີ້ບໍ່?
ເອີ ແລ້ວກໍລ້າງເລີຍແຫຼະ ນ້ຳໃສ.
ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ 4 ຊົ່ວໂມງເຕັມໆ ຫຼັງຈາກການເຝົ້າຄອຍ ຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມຕັ້ງແຕ່ 5 ໂມງເຄິ່ງ ຕອນນີ້ຈົນ 3 ທຸ່ມເຄິ່ງ.
ດັງໄຟ ມັນດັງເຟີງຜິງຈົນໝົດກອງໜຶ່ງ.
<laughs> ກໍ່ໄຟຜິງຈົນເບິດກອງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ ກອງເຟີງ
ເອົາມາຜານະ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຖືວ່າບໍ່ຜິດພາດ ກະມີການສູນເສຍ ກະມີການໄດ້.
ລ້າງກ່ອນແລ້ວບໍ່ ຍັງເອົາມືນີ້ນະ.
ທີ່ຈິງເຊຍ ບໍ່ຕ້ອງລ້າງແລ້ວ ຕົ້ມເລີຍ.
ບໍ່ແລນະ ເຟືອງກັບປານນັ້ນ.
ຄັນລ້າງແລ້ວກໍລົດຊາດມັນກໍໄປເລີຍນະ. ເປັນຫຍັງເຟືອງຊ່ຳນີ້?
ເພາະຢ້ານມັນຫັກ.
ຕົກກໍຕົກໃສ່ເຟືອງບໍ່ຫັກ.
ມານະ ໂອ້ຍ ຂີ້ມັນກໍມີ ຂີ້ກະແດງ ເຂົາກະ
ໄປ ລ້າງກໍລ້າງ.
ລ້າງນີ້ລ້າງລະອຽດແລ້ວບໍ່?
ເອົາຄວາຍລົງກ່ອນ ຍັງລ້າງເນາະ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກະປິດຄລິບສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວໄປພົບກັນຄລິບຕໍ່ໄປ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນສຳລັບຜູ້ຕິດຕາມຮັບເບິ່ງຮັບຊົມຄລິບນີ້ຈົນຈົບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກຕິດຕາມຄລິບໜ້າ ແລ້ວກໍຄລິບຕໍ່ໄປ ຕໍ່ໄປເລື້ອຍໆເດີ.
ໄປຊິໄດ້ມອດໄຟນີ້ນະ ມີໄຟ.